สวัสดีครับ เรามาต่อที่ part ของปัจจัยพื้นฐานกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมี paper preview ผลประกอบการของตัว PTG นะครับ PTG เนี่ยเท่าที่เรา preview กับเขามานะครับ ก็กำไรปกติไตรมาส 3 คาดว่าประมาณสัก 336 ล้านบาท ก็ลดลง 40% Q on Q นะครับ หลักๆเลยก็เพราะว่าในไตรมาส 3 เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วง low season ของเขานะครับ เพราะว่ามันไม่มี demand ที่เป็นพิเศษของช่วงเพาะปลูกของการเกษตรนะครับ แล้วก็ปริมาณการเดินทางที่ลดลง Q on Q ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าไม่มีวันหยุดสงกรานต์ แล้วก็ตัวของค่าการตลาดน้ำมันนะครับที่ลดลงมาจากไตรมาสที่แล้วประมาณสัก 8% เนี่ยเพราะว่าไตรมาสที่แล้วถือว่าเป็นฐานที่สูงครับประมาณสัก2บาท10ตังค์กว่าๆแต่ว่าถ้าเป็นภาพ year on year เนี่ยก็จะเติบโตได้ค่อนข้างเด่นเลยนะครับประมาณสัก400กว่าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยก็ปีที่แล้วฐานต่ำนะครับจากการที่ไตรมาส 3 ในปี 64 เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ โควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแพร่ระบาดค่อนข้างหนักแล้วก็มีการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ ทำให้ในปีนี้เนี่ย demand ที่มันกลับมามันก็เลยจะเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ รวมถึงว่าในตัวของค่าการตลาดน้ำมันในไตรมาสที่ 3 เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น year on year ด้วยประมาณสัก 4% พอรวมๆทั้ง 2 ปัจจัยนี้มันก็เลยทำให้ผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 เนี่ยมันก็เติบโตได้ค่อนข้างเด่น year on year ครับ ส่วนถ้า outlook ไตรมาส 4 นะครับถ้าเรามองไปเนี่ย Q on Q ก็น่าจะเติบโตได้เพราะว่าไตรมาส 4 โดยปกติแล้วก็ถือว่าเป็น High Season ของธุรกิจแล้วทั้งมีช่วงของการเก็บเกี่ยวของภาคการเกษตรแล้วก็เป็น High Season ของการเดินทางในประเทศนะครับ ส่วนตัวของ Year on Year เนี่ยคาดว่าจะพลิกกลับมาเป็นกำไรได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้านักลงทุนยังจำกันได้นะครับก็คือจะมีช่วงที่ภาครัฐเนี่ยเขาออกมาตรการในการควบคุมค่าการตลาดให้ไม่เกิน1.40 บาทใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างมีเสถียรภาพแล้วแล้วก็ ตัวตลาดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มค่อนข้างดีทำให้คาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีการใช้ ตัวมาตรการดังกล่าวนะครับมันก็เลยทำให้ค่าการตลาดเนี่ยน่าจะฟื้นกลับมาได้อยู่ที่ประมาณสัก 1.8 ถึง 1.9 บาทต่อลิตรนะครับ ในส่วนของประเด็นน้ำท่วมคาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยตัวสถานีบริการของเขายังไม่ได้มีน้ำท่วมขังแล้วก็สถานตัวพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็ยังไม่ได้มีน้ำท่วมในระดับที่หนักนะครับมันก็เลยทำให้การขายของเขาเนี่ยยังเป็นได้ตามปกติ แล้วก็ถ้าเราดูตัวปริมาณน้ำโดยรวมของประเทศนะครับในเดือนกันยาเนี่ยน้ำก็ยังใกล้เคียงกับปี 64 แล้วก็ในเดือนตุลาก็จะมีพายุเข้ามา ประมาณสัก 2-3 ลูกเนี่ย ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน พอเรา2ประเด็นนี้เนี่ยมาประกอบกันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวสถานการณ์ในปี 65 เนี่ยก็น่าจะไม่ได้ต่างจากปี 64 มากทำให้ปริมาณขายน้ำมันในปี 65 เนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ครับ ในเชิงของ valuation นะครับในตัวของ PTG เนี่ยเราเห็นว่า ราคาปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในโซนถูกแล้วนะครับเพราะว่าซื้อขายบน PE ปี 66 เนี่ยที่ 13 เท่าเท่านั้นเองก็เทียบเท่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีลบ 1 SD แล้วก็ผลประกอบการเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวแล้วนะครับเราก็เลยยังคงคำแนะนำซื้อที่ราคาเหมาะสม 19.40 บาทครับ สำหรับวันนี้เราก็มีเท่านี้นะครับเราก็จะขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับการลงทุนแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ